สวัสดีครับ ผมนายนัทธพงศ์แสนทวีสุข ชั้นปีที่หนึ่ง ห้องสอง รหัสนักศึกษา ศูนย์สามห้า สังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม วันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการ เพิ่ม สมรรถนะทางร่างกายนะครับ ผู้สาธิตนะครับ คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าปายครับ คนที่สองนะครับ ชื่อว่าฟุกนะครับ แล้วอาจารย์พิเศษนะครับ ชื่อว่านางสาวปานีพรศรีมานะครับ เกี่ยวข้องเป็นยายนะครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับคนแรกนะครับ ผู้สาธิตคนแรกนะครับ มีความบกพร่องในด้านของ สัดส่วนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมา ผมมีวิธีมาแนะนำสามวิธีนะครับ ท่าแรกนะครับ ชื่อว่าท่า squat and arm swing นะครับ ท่าที่สองนะครับ มีท่าชื่อว่า run and swing นะครับ ท่าที่สามนะครับ มีชื่อว่าท่า ไอ้ mountain clutch burn นะครับ ครับสำหรับท่าแรกเลยนะครับ ท่าแรก squat and arm swing นะครับ อันดับแรกนะครับ จะให้ตัวเรานะครับ วางขาแล้วแยกขาออก แล้วก็วางแขนทิ้งดิ่งนะครับ จังหวะที่สองนะครับ ย่อตัวลงนะครับ ปึ๊บ จะอยู่ในท่านี้นะครับ จังหวะที่สามนะครับ แล้วก็ ยกตัวขึ้นมานะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ผู้สาธิตลองทำดูครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับ ไปทีละจังหวะนะครับ จังหวะที่หนึ่งเอาผมว่าจังหวะที่หนึ่งให้ลงไปอยู่ท่าด้านล่างเลยนะครับ จังหวะที่หนึ่งครับ ดีครับ พอบอกว่าจังหวะที่สองให้เรายกตัวแล้วก็ชูมือขึ้นแล้วก็ถอนหายใจออกนะครับ จังหวะที่สอง นี่ครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำสัก มือใหม่นะครับสิบเซตนะครับ สิบเซตเซตละประมาณ สองสาม ครั้งก็ได้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ครับต่อไปนะครับท่าที่สองนะครับ ชื่อว่า run and swing นะครับ ก็คือ ท่าแรกนะครับ เบี่ยงมาด้านซ้ายครับเอ้ยเบี่ยงมาด้านขวานะครับ คือมือทั้งสองข้างเราชี้มาด้านขวามือแล้วก็ขาด้วยนะครับ จังหวะที่สองนะครับ ก็เหวี่ยงครับ แขนทั้งสองข้างจะเบี่ยงมาด้านซ้ายแล้วก็จะไปอยู่ด้านหลังของเรานะครับ แล้วก็ ขาซ้ายก็จะก้าวมาอยู่ข้างซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำแบบนี้นะครับ ทำ ในหนึ่งเซตนะครับ เราจะทำสิบครั้ง โดยการทำไปด้านซ้ายห้าครั้งทำไปด้านขวาหนึ่งครั้งนะครับ ให้ผู้สาธิตลองทำครับ ให้จำเป็นจังหวะนะครับ จังหวะแรกนะครับให้ผู้สาธิตนะครับ เอ่อเหวี่ยงเหวี่ยงมือทั้งสองข้างไปด้านขวามือ แล้วก็เอาขาด้านซ้ายค่อยๆไปด้านขวามือครับ เริ่ม ดีครับ จังหวะที่สองนะครับ ให้ก้าวเท้าซ้ายออกมา แล้วก็เหวี่ยงแขนทั้งสองข้างไปด้านหลังครับ ดีครับ ครับผม ครับทำแบบนี้ไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ก็ทำสัก สามเซตก็พอครับ เซตละสิบครั้งนะครับ ต่อไปนะครับท่าที่สามนะครับท่าที่สามมีท่าชื่อว่า Mountain and Clutch Burn นะครับ Mountain Clutch Burn นะครับสำหรับท่าเตรียมนะครับ ทำเหมือน Push Up นะครับ ท่าเตรียมเราจะเหมือน Push Up นะครับ ก่อนเริ่มนะครับ เราก็อาจจะวางขาไว้ก่อนนะครับ ครับ แล้วพอเริ่มนะครับ ทำเหมือน Push Up เลยครับ แต่ว่าเราจะแทงขาขึ้นมาแทนนะครับ สลับขวาซ้ายนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะนับเป็นวินาที หรือว่าเป็นครั้งก็ได้นะครับ ถ้านับเป็นวินาทีนะครับ ก็ทำสามเซต เซตละสามสิบวินาทีนะครับ ผู้สาธิตลองทำดูครับ ถ้าเตรียมเป็นท่า push up ครับ นอนลงไปครับ ตั้งขาไว้ข้างหนึ่งครับ ครับ แล้วก็เอาขาหย่อนลงขึ้นมา แทงซ้ายครับ แทงขวา ครับ ลุกขึ้นครับ ครับผม ครับ ต่อไปนะครับ คนที่สองนะครับ คนที่สองนะครับ มีความบกพร่องในด้านของความอดทนนะครับ วันนี้ผมก็แนะนำมาหนึ่งท่านะครับ คือท่า push up นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ คือดันพื้นนั่นเองนะครับผมสำหรับท่าเริ่มต้น ท่าเตรียมพร้อมนะครับ ท่าเตรียมพร้อมนะครับ ให้พวกเราวางแขนทั้งสองข้าง ให้ขนานกันและเท่าๆกันนะครับ ให้เสมอหัวไหล่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าวางแขนออกกว้างเกินไป จะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับ ใช้งานหนักเกินไปนะครับ อาจทำให้ฉีกขาดหรือบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมแนะนำให้ วางแขนให้เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ เวลาเราพร้อมที่จะทำนะครับ ให้เรายกขาทั้งสองข้างขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงให้ช้าขึ้นให้ช้านะครับ เพื่อให้ต้านน้ำหนักให้กล้ามเนื้อได้ฝึกความอดทนนะครับ ลงให้ช้านะครับ แล้วก็ขึ้นช้าๆนะครับ ฮึบ ฮึบ นะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ ผมแนะนำว่า ให้วางขาสองข้างลงแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดันปกตินะครับ ฮึบ ลง ฮึบ ลง สำหรับวิธีการหายใจนะครับคือ เวลาลงนะครับ ให้หายใจเข้านะครับ เวลาขึ้นให้หายใจออกนะครับผมครับผู้สาธิตลองปฏิบัติครับ นะครับท่าเตรียมครับทิ้งขาด้านหนึ่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองทำท่า ของระดับ มือโปรขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าครับหนึ่งครั้งครับทำ ฮึบขึ้นครับทิ้งขาลงครับนะครับเมื่อเราสังเกตว่า ผู้ปฏิบัติของเรานะครับ ยังไม่เคยทำท่านี้นะครับ เราก็จะให้ทิ้งขาทิ้งเข่าทั้งสองข้างลงกับพื้นอย่างนี้นะครับ ขยับมานิดนึงครับ ดีครับ ทำสองครั้งนะครับ ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ครับผม ดีมากครับ ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำสัก สามเซต เซตละ สี่ครั้งถึงห้าครั้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ฝึกจนชำนาญเราจะได้กล้ามเนื้อแล้วเราก็จะสามารถ ทำพุชอัพได้นานยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ จะให้ผู้ปฏิบัตินะครับ ฝึกซ้อมเองด้วยตัวเองนะครับ เริ่มครับ ครับผม การเทรนนะครับ ผู้สาธิตนะครับ อยู่ในท่าเตรียมของท่าพุชอัพนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยนะครับ ในการวัดระดับหน้าอกกับพื้นนะครับ โดยการวางกำปั้นไว้ระหว่างหน้าอกนะครับ เมื่อผู้สาธิตนะครับ ดันพื้นลงไปจนถึงมือนะครับ ก็ให้ขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นน้ำหนึ่งนะครับ จะทำเราจะใช้เวลาในการเทสหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่ง สอง เริ่ม หมดเวลาครับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดครั้งครับ ยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สำหรับ อ่า พอใช้ถึงดีนะครับ ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คุณยายครับสำหรับการทดสอบผมคุณยายจะให้คะแนนกี่คะแนนครับ เต็มสิบครับ
แปดคะแนน
อ๋อแปดคะแนนนะครับ ครับ ครับผมสำหรับท่าของแรกนะครับ สัดส่วนของร่างกายนะครับผม ให้ปฏิบัติครับ สนุกแรกนะครับ รอจังหวะนะครับ Go เอ้ยเยี่ยม เกิดเกิด แรงหน่อย เยี่ยม ชกออกไปให้สุดครับชกไปให้สุดดี เกิดเกิดเกิด เยี่ยมเหมือนต่อยหน้าเมียนะครับชกไปชกไปครับผมท่าคนที่สองมาครับ สำหรับคนที่สองนะครับ ห้านาทีท่าแรกนะครับ นับนะครับสี่วินะครับหนึ่ง สอง สามสี่นะครับรอจังหวะนะครับ พักชั่วคราวนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม รอจังหวะอีกนิดนึงครับ ไปนะครับ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บนะครับ เริ่มแล้วครับพร้อมครับ ตามจังหวะนะครับ เอาเลยไปไปครับ เอาเร็วๆหนึ่ง สอง สามสี่เอาไป ต่อไปชกมือ หนึ่งสองสามเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่เดิน เอาครับพักรอจังหวะนิดนึงครับ ต่อไปใช้แขนก้าวนะครับ หนึ่งสองสามเอาครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เร็วหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เอาไป เอาไปหาอีกรอบนึงครับหนึ่งสองเริ่ม หนึ่ง สอง สามสี่ไป ดีมากครับดีมากครับ ต่อไปนะครับชกมือนะครับหนึ่งสองเริ่ม หนึ่ง สองสาม สี่เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับท่าสุดท้ายครับท่าสุดท้าย ต่อไปนะครับ ก้าวมาครับหนึ่งสองเริ่มครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ครับผมเก้นะครับโก้โก้โก้นะครับ ครับผม ถ้าในคลิปนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับกับผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ